Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เกม MUGEN อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครชื่อว่าคิซาเมะนะครับผมมาเลยเป็นตัวละครชื่อว่าคิซาเมะในเรื่อง Naruto Shippuden นั่นเองนะครับหรือนารุโตะ Naruto Shippuden นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าไม่ตาย skill การโจมตีอะไรต่างๆนานาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมไปฮะอ่ะเดินซ้ายเดินขวาก็ปกติเลยนะครับ กระโดดได้หนึ่งครั้งครับผม สามารถ super jump ได้นะครับโอเคการวิ่งนะผมก็จะเป็นแบบกระโดดกระโดดแบบนี้นะครับโอเค ต่อไปเป็นการโจมตี combo ที่หนึ่งนะครับผมตัว J ครับ ต่อไป combo ต่อไป combo ที่สองนะครับ กดตัว K ครับผม อ่าต่อไปกดตัว L ครับผม combo ที่สาม ต่อไปนะครับผมจะเป็นการกดใช้สูตร skill นะครับผม ให้เราทำการกด S D แล้วก็ J นะครับ การใช้คาถาน้ำนะผมโจมตีไปที่ศัตรูนะครับผม ต่อไป S A และก็ J ครับผมคาถาน้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่าต่อไปครับ S D แล้วก็ K ครับผม ทำการเอ่อเสกเอ่อ เสกเป็นรูปแบบน้ำออกมานะครับผมนี่ครับแล้วก็โจมตีปรับไปนั่นเองนะครับ เกินเกินเกินต่อไปครับ S A แล้วก็ K ครับผม จะทำการมุดดินนะผมแล้วก็เป็นดาบเอ่อคิซาเมะนะครับผมแล้วก็โจมตีไปที่ศัตรูนะครับผมเคลื่อนไหวไปที่ศัตรูนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปครับ S D แล้วก็ L นะครับผม ต้องใกล้ศัตรูนะครับผมแล้วก็โจมตีแบบนี้นะครับผมทำให้ศัตรูอยู่ในน้ำนะครับผมแล้วก็ลดมานาของศัตรูนั่นเองหรือจักระนะครับ ต่อไปครับ S A แล้วก็ L นะครับผม ทำการเสกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรว่าวานหรือว่าโลมา โลมาใช่ไหม เออนั่นแหละก็เสกมานะผมแล้วก็โจมตีศัตรูออกไปนั่นเองนะครับต่อไปครับกด S แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ อ่ากดกระโดดแล้วก็ J ผมกระโดดแล้วก็กด J ครับอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปกระโดดแล้วก็กด K ครับผม ต่อไปกด L ครับผมกระโดดแล้ว L โอเคเหมือนเดิมนะครับ โอเคต่อไปเป็นการกด S แล้วก็ J ครับ จะเป็นการเอ่อ เสก เสกวานออก เขาเรียกว่าอะไรนะวาน ไหนนะ จำไม่ได้ เออต่อไปครับ S แล้วก็ K ครับผม ไม่มีนะครับ กดแล้ว S S แล้วก็ L ครับผม ไม่มีครับ ต่อไปกด I ครับผม ไม่มี ตัว O ไม่มี ตัว P อ่ามีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายก่อนนะครับผม ถ้าเราทำการกดตัว U นะครับผมในการใช้ถ้าไม่ตายครับ ไปครับ คาถาน้ำ คาถาเสกมังกรน้ำ ไม่ใช่ละ เออ โอเคครับ เราได้ดูถ้าไม่ตายเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ อ่าปึ๊บ นี่ นี่คือ เอ่อ อันนี้คือใน เอ่อ องค์กรอาคาสึกิครับผม หรือแสงอุสานั่นเองนะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวกดต่อต่อไปครับผมจะเป็นการแปลงแปลงร่างนะผม เป็นร่างขั้นสุดยอดนะครับผม ให้เรากดทำการตัว P นะครับผมนะ กดตัว P ครับผม แล้วเราก็จะเปลี่ยนร่างเป็น ร่างนี่เลยครับผม ร่างขั้นปีศาจนะผม เราสามารถบินได้แบบรวดเร็วมากครับผม นี่มีน้ำด้วยนะ นี่ แบบบิน เอ้ยไม่ใช่บินดิ ลอยได้อย่างรวดเร็วนะผมนะ ว่ายน้ำนั่นแหละนะครับผม นี่โอ้โหอย่างเท่เลย โอเคครับ การการเคลื่อนไหวอะไรก็จะเร็วขึ้นมากเลยนะครับผม นี่ โอเคครับ ต่อไปการโจมตีเอ่อ คอมโบครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ากดตัว J นะ ต่อไปกด K ครับผม อ่า จะเป็นการปั่นแบบนี้เลยนะผมนะ เนี่ยบินวนบินวนแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะต่อไปกด L นะผมกด L กด L จะทำการแบบ ใช้ใช้เข่านะผมโจมตีไปที่ศัตรูนะครับผมทำให้มานาลดลงนะครับโอเค ต่อไปครับจะเป็นการจดใช้สูตรครับผม S D และก็ J ครับ นี้จะเป็นการเสก อ่า วานออกมานะครับผมต่อไปครับ S A แล้วก็ J อ่าไม่มี S D แล้วก็ K นี้จะเป็นการโจมตีอย่างรวดเร็วนะผมไปที่ศัตรูนะครับต่อไป S A แล้วก็ K ไม่มีครับผม S D แล้วก็ L ครับผม เป็นการโจมตีศัตรูนะผมเสกเสกวานออกไปนะผมแล้วก็โจมตีศัตรูนั่นเองนะครับนี่วานแบบคลื่นยักษ์เลย โหเป็นวานแบบคลื่นยักษ์เลยนะฮะ มาเอามา อ่ารู้สึกว่านะผมในร่างขั้นสุดยอดนะผมหรือว่าร่างนี้เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มีสูตร เอส เอ นะครับผมนะเนี่ยอ่ามันจะมีแค่สูตร เอส ดี นั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปครับจะเป็นการใช้ถ้าไม่ตายมีไหมอ่าไม่มีนะครับผมตัว U ไม่มีนะถ้าไม่ตายของในร่างนี้ก็คือต้องเป็นกด เอส ดี แล้วก็ L เท่านั้นนะครับผมนี่คือนี่คือท่าไม่ตายของในร่างนี้หรือคือร่างสุดยอดนั่นเองนะครับผมนี่เลย โอเคก็จะประมาณนี้นะผมนะเว็บถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนทุกๆคนนะครับผมในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมก็เจอกันที่คลิปหน้านะครับก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
この大東サメ肌は。この大東サメ肌。
戦いの手本を見せて。